Oh, we wildin', we drinking cherry wine and we dancing on an island. We going but the fun.
สวัสดีค่ะ SPOI นะคะ ส่วนสูง165เซนติเมตรน้ำหนัก 49 กิโลกรัมค่ะ สัดส่วนนะคะ 36 25 36 ค่ะ ก็จริงๆ เป็นคนสดใสร่าเริงนะคะ แล้วก็เป็นคน friendly nice เข้ากับคนง่าย ถ้าชอบนะก็จะมีแบบดู Netflix เล่นเกม แต่ว่าที่เป็นทำเป็นประจำเลยทุกวันก็อาจจะเป็นออกกำลังกายค่ะ ก็จะเล่นเป็น weight training cardio ประมาณนี้ไลฟ์สไตล์หรอ ก็เป็นคนจริงๆ เป็นคนง่ายๆ ชิลๆ สบายๆ ค่ะ แบบไม่ค่อยติดหรูมากหรอ <laughs> เป็นคนชิลๆ ชอบแบบเดิน street food อะไรอย่างนี้
สตรีทฟู้ดที่ชอบกินนี่อย่างเช่นอะไรครับ
หลายอย่างเลยอะ
ลองบอกมาสักอย่างก็ได้ครับอะไรก็ได้
ชอบกินแมงกะพรุนย่าง
กระพุนย่าง
<laughs> อร่อยอร่อย แต่ละตลาดแบบเราก็ไปลุ้นว่าร้านนี้อร่อยไหมตลาดนี้อร่อยไหมประมาณเนี้ย <laughs> สเปคของ SPOI เหรอ SPOI ชอบ ถ้าชอบจริงๆ ไม่มีสเปคตายตัวแต่ว่าชอบผู้ชายที่แบบสูงกว่าเรานิดหน่อยเพราะเวลาเราใส่ส้นสูงเนี้ยก็จะได้แบบเอ้ยดูพอดีกันอะไรประมาณนี้ นิสัยก็ชอบผู้ชายแบบอบอุ่นยิ้มน่ารัก น่ารักอะ
คือชอบผู้ชายน่ารัก
<laughs> ใช
โอ่เคครับ
SPOI ก็ถ่ายเซ็กซี่มานานแล้ว แต่ว่าคือมาหลังๆมาเนี้ยมันก็จะมีแบบพวกแบบสาวๆที่เซ็กเริ่มมาเซ็กซี่ แล้วก็จะชอบมีคนไปบูลลี่อย่างเงี้ยซึ่ง SPOI มองว่าเอ้ยบางทีความเซ็กซี่เนี่ยมันเป็นได้ทั้งแบบอาจจะหุ่นไม่ดีมากแต่เขามีความมั่นใจ inner เขาเซ็กซี่ไงเขาก็สามารถเซ็กซี่ได้เหมือนกัน SPOI ก็เลยมองว่าใครๆก็สามารถเซ็กซี่ได้
คิดว่าส่วนไหนในร่างกายของ SPOI ที่เซ็กซี่ที่สุดครับ
หน้าอกเหรอ
หน้าอกโอเค
เอาจริงๆก็ดีใจมากค่ะ ตั้งแต่แบบวัน cast audition แล้วแบบว่าอยากได้งานนี้มาก เพราะว่าเห็นแบบปีก่อนๆเนี้ยเขาแบบถ่ายแล้วแบบน่ารัก แล้วก็มีแบบคือมันเป็นการ์ดน่ารักน่ารักแล้วคือรู้สึกว่าสักครั้งหนึ่งในชีวิตเราจะต้องมีอะไรแบบนี้บ้าง ก็ดีใจและประทับใจมากค่ะ ก็อย่าลืมมาติดตาม SPOI กันได้นะคะ กับผลงานของ Forbidden Fruit นะคะ ก็สามารถติดตาม SPOI ได้ที่ Facebook เลยค่ะ SPOI SPOI Maxim ค่ะ หรือ IG นะคะ spoil_maxim ค่ะ งานนี้ SPOI ตั้งใจมาก ๆ เลยนะคะ ก็อยากให้พี่ ๆ นะคะ มาอุดหนุน SPOI กันเยอะ ๆ นะ บ๊ายบาย